โยโย่สกดาโยอยู่ผม BossPC เช่นเคยครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพามาดู สาม เซต สามสไตล์เดี๋ยววันนี้จะพูดเป็นราคาเครื่องรวมจอไปเลยเพราะว่าลูกค้า ถามกันเข้ามาเยอะว่าถ้ารวมจงรวมจอเนี่ยเท่าไหร่ดังนั้นแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดรวมจอไปเลยนะจะไม่พูดราคาเฉพาะเครื่องหรือว่าอะไรแล้วนะครับผมอ่ะโอเควันนี้มี Diamond ครับนี่ Diamond โคตรสวยเลยเหมือนเดิมเลยนี่ นี่คือ Diamond เว้ยและนี่คือ จี แซด เอส จี แซด เอส นี่ออกทุกวันเลยนะ นี่ จี แซด เอส สวยจัดแล้วเปลี่ยนไฟได้ด้วยดูดิ หาปุ่มก่อน นี่ปุ่มอยู่นี่พัดลมสี่ตัวเปลี่ยนไฟได้ นะตามนี้ต่อมานี่ตัวยอดฮิตครับ ไอ ที Sonas Viking Warrior ครับเหมือนเดิมตามนี้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ Diamond ก่อนแล้วกัน Diamond เซตนี้ราคารวมจอนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็คือได้ครบชุด นะได้ครบชุดเลยราคารวมจออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับสเปคตัวเครื่องครับเครื่องนี้เป็น ไอ สาม ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ครับ สี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสี่ จิกครับแล้วก็มาพร้อมกับแรมครับแรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก X-Power ครับ เมมบอร์ดครับ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก Biota ครับมาพร้อมกับการ์ดจอครับ Inno ทรี ดี ครับ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ ครับเป็นตัว Super นั่นเองเป็นตัว หก จิก สองพัดลมตามนี้ เอ็ม ดอท ทู ครับ เอ็น วี เอ็ม อี ครับจาก Harrison ครับ Read Write ที่ สามพัน เมกความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ Power Supply ครับเป็น Z Power Plus นะครับเป็นตัว หกร้อย วัตต์จาก Sigmatech นั่นเองนะครับเป็นโมเดลใหม่เรียบร้อยแล้วจ่ายไฟดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมอ่ะตัวเครื่องจบเรียบร้อยสินค้าใหม่ประกัน สาม ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองประกันร้านให้ สาม เดือนตามนี้แล้วก็ตัวจอครับจอตัวนี้เป็น Cooler Master ยี่สิบเจ็ด นิ้วความละเอียดที่ ทู เค ครับ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นั่นเองของแถมของแถมไม่ต้องดูเซตนี้หรอกดูเป็นเซตนี้นี่ ของแถมนี่ชุดเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวนะตามนี้เลยในกรณีสั่งเครื่องพร้อมจอย้ำอีกครั้งหนึ่งเซตนี้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ทู เค หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วจอเป็นจอใหม่นะประกัน สาม ปีนะครับ ต่อมามาดูเครื่องนี้เซตนี้มือหนึ่งทั้งหมดครับประกัน สาม ปี สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ได้ยกชุดอย่างนี้พร้อมเล่นแล้วได้สินค้าใหม่มือหนึ่งประกัน สาม ปีสเปคตัวเครื่องครับ Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี ครับเป็นตัว หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสอง จิกนะครับแล้วก็ On Board Vega เจ็ด แรมเป็น สิบหก จิกครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก X-Power เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัวเมมบอร์ดครับเป็น เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม จากจาก Gigabyte หรือ เอ็ม เอส ไอ วะ เอ็ม เอส ไอ ครับอ่ะโอเคตามนี้แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู ครับเป็น เอ็น วี เอ็ม อี ครับเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกจาก Harrison นะครับเป็นตัว Read Write สามพัน เมกนั่นเองแรงมากๆ เอ็ม ทู ตัวนี้หายห่วงครับ Power Supply ครับเหมือนเดิมครับ Sigmatech หกร้อย วัตต์นะครับเป็นตัว Z Power Plus เรียบร้อยแล้วโมเดลใหม่เช่นกันนะครับอ่ะตัวเครื่องจบเรียบร้อยจอครับจอตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ Cooler Master ตามนี้ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวจบตามนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมือหนึ่งประกัน สาม ปีเต็มนะครับอนาคตเพิ่มการ์ดจอก็คือจบเลยนะครับแต่จริงๆสเปคนี้มีผล test ให้ดูด้วยอยู่ใน YouTube นะครับลองไปดูผล test การเล่นกงเล่นเกมก่อนได้พอใจไม่พอใจไปคุยเพิ่มเติมที่แอดมินได้นะครับผมต่อมาอันนี้สเปคเดียวกันครับ สเปคเดียวกันกับเครื่องนี้เลย หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากัน แต่เคสจะแตกต่างกันไปนะครับ เพราะเคสเราให้ลูกค้าเลือกได้อยู่แล้ว เคสตัวนี้เป็นของ Viking Warrior ครับ เปลี่ยนไฟได้ปิดไฟได้เหมือนกัน นะ แล้วแต่ชอบนะครับ ตามนี้ อ่ะโอเค แล้วก็ตัวจอจอก็จะแตกต่างกัน จอตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ เอ็ม เอส ไอ เป็นจอ curve แล้วมีลำโพงใต้จอของแถมเหมือนเดิม เมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว สินค้าใหม่ประกัน สาม ปีเฉดเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่างกันที่จอ เคสนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าใครเลือก Cooler Master คุณจะได้จอ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์แต่เป็นจอตรง แต่ถ้าใครเลือกจอ เอ็ม เอส ไอ คุณจะได้จอโค้งแต่เป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ดังนั้นความแตกต่างก็มีใครใครเลือกดีไซน์ก็ไป เอ็ม เอส ไอ ใครเลือก อ่าอยากได้จอบางๆ แล้วได้อ่า refresh rate ที่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี ก็ต้องจัด Cooler Master ไปนะครับผมอ่ะโอเค สามเครื่อง สามตายวันนี้เรียบร้อยดีนะเดี๋ยวปิดคืนลูกค้าก่อนนะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ทั้งจับฉลากแถมจอยเกมนะครับ ทั้งส่วนลดทั้งเพิ่มสเปค ทั้งอัปเกรดจอฟรี อะไรอย่างเงี้ยลองคุยที่แอดมินได้ติดต่อสงสัยตรงไหนส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆ นานาดูราคาหน้าเพจแล้วอะ มาขอส่วนลดเพิ่มเติมที่แอดมินต่อได้เว้ยเข้าใจไหม ของแถมมีอะไรบ้างครับ ส่วนลดมีให้เท่าไหร่บ้างครับ จบที่แอดมินได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการแล้วก็บริการหลังการขายครับ เรา ไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้วนะ ตอบแชทสองโมงเช้าถึงตีหนึ่งในทุกๆวันนะครับ ยินดีให้บริการฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BossPC นี่จอเยอะเลยนะครับ ด้าหัว เอ โอ ซี เอ็ม เอส ไอ Cooler Master ตามนี้ อ่ะ โอเค จบที่ BossPC ครับ